อ่าสวัสดีสำหรับวันใหม่ด้วยครับ คือ ผมตื่นมานี่ ที่จริงตื่นมาตั้งนานแล้ว นั่งรอปุ๊บร้อนคน อ่าเป็นว่าสำหรับคนที่อยากดูคลิป อ่า พวก stream ผมนี่ไม่ใช่ตอนนี้ภายในเดือนนี้นะครับเพราะว่าผมนั้น อยู่กรุงเทพแต่ผมไม่รู้ไงว่าคือผมต้องให้พี่ผมโหลดไอ้นี่มาโหลด โอ บี เอส ผมถึงจะ stream ได้ เนี่ยก็รอไปรอกันไปยาวๆนะครับ แล้ว แล้วเกมที่ผมเล่นอาจจะไม่ใช่ Roblox แต่ถ้าอยากจะให้เล่น Roblox นี่คือผมต้องมีสิบ Robux เพราะว่า คุณต้องซื้อ game pass ใน map ของผมชื่อว่า map The Location Roleplay ที่ผมนั้นเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะ map Happy Birthday มันไม่มี game pass นะเพราะ map Happy Birthday เอาไว้สุขสันต์วันเกิดเพื่อน นะก็ไม่ค่อยมีอะไรจะมาเล่าเท่าไหร่เพราะว่า ช่วงนี้มันก็จะเบื่อเบื่อหน่อยว่าผมไม่สามารถเล่นคอมได้ ตอนช่วงประมาณตอนเช้า ผมจะเล่นคอมได้ตอนประมาณบ่ายสอง นะของทุกๆวัน ก็คือผมก็ต้อง ออกกำลังกายกับพี่ผมด้วย นั่นแหละคือสิ่งที่น่ารกมากสำหรับในตอนที่ผมอยู่กรุงเทพ แต่อย่างน้อยมันก็ดีหน่อยละ เพราะว่าผมก็รู้เนี่ยเพื่อตัวของผมเองแต่ผมก็เหนื่อย ต้นฟรี แต่ผมอยากเล่นอภิศาจดีมากเลยนะ แต่ผมเก็บผมติดเกมนึงที่ชื่อว่า Red Alert Kirov Reporting